สวัสดีค่ะ บ้านริมนาชาแนลนะคะ วันนี้จะพา มาเก็บไข่อีกวันหนึ่งนะคะนี่ ค่ะ รู้สึกว่าวันนี้ ไข่ของเขานี่จะ เยอะเป็นพิเศษเลยนะคะเนี่ยจะนับดู เพราะว่า เมื่อวานนี้ อยู่ที่ประมาณสิบหกแผงครึ่งนะคะ จากเป็ดเจ็ดร้อยตัวนี่มาอยู่ มาอยู่กับเราเดือนกว่านี้ก็ได้ขนาดนี้ก็ ถือว่าดีแล้วนะคะเนี่ย ไข่ของเขาก็เริ่มลูกใหญ่ขึ้นแล้วนะคะนี่ โอ้ครอบเป็ดไปตัวหนึ่งโอ้ตาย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 แล้ว นี่แหละค่ะไอ้ กะละมังก็เป็นอย่างนี้แหละก็ตกใจทีทีนี้ อืม เฉพาะเป็ดมันร้องสนั่นเลยแหละเพราะ เพื่อนเขาโดนครอบนี่เอง นี่ค่ะตรงนี้โอ้โห เยอะเลยนี่ตรงนี้เนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวฉันจะทำการเก็บแล้วทีนี้เก็บในรังก่อนนะคะนี่เพราะว่า ไอ้ข้างนอกรังนี่เขาจะเปื้อนเป็นไข่เปื้อน ก็ต้องไปทำความสะอาดพิเศษเขาหน่อยนะ ดูบรรยากาศเก็บไข่นะคะ
ยังอันนี้
ฮะ
มงไอจีไปแห่งตัวเอง
บ้านริมนาชาแนลนะคะ เช้านี้จะพามาดูบรรยากาศการให้อาหารเป็ดตอนเช้านะคะนี่ นี่ค่ะ ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะคะเนี่ยก็ให้อาหารเขา หลังจากที่เก็บไข่เขานะคะ วันนี้เช้านี้ได้สิบเจ็ดแผงนะคะนี่ก็เลยจะให้อาหารเขาเพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะสิบเจ็ดแผงเป็ด เจ็ดร้อยตัวนะคะ กับ เช้านี้ไข่สิบเจ็ดแผงค่ะนี่ มาดูบรรยากาศการให้อาหารเช้าเขานะคะนี่ นี่ค่ะ เป็ดเจ็ดร้อยตัวเราก็จะให้อาหารอยู่ที่ อาหารเช้านี่อยู่อยู่ที่หนึ่งกระสอบนะคะนี่หนึ่งกระสอบผสมรำค่ะ แล้วก็มีหญ้าเนเปียผสมด้วยนะคะ ก็จะหมดประมาณหนึ่งกระสอบ เพราะว่าเราจะสังเกตจาก ไอ้ ที่อาหารเขาจะเหลือในรางนะคะนี่ ถ้ามันเหลือในรางเราก็จะ จะจะ รู้เลยว่าเขา คือไม่ต้องเพิ่มให้เขาอีกนะคะ เขาจะขึ้นมากินทั้งวันนะคะ ก็ ถ้าจะใช้อาหารล้วนๆก็มัน ต้นทุนมันสูงก็เลย ให้เขากินรำจนเป็นนิสัยแล้วนะคะนี่ เขาก็จะเพิ่ม ในส่วนของไข่ได้ทุกวันนะคะนี่ เพิ่มจาก คือเดือนหนึ่งนี่ เดือนกว่านี่เขาเพิ่มจนณตอนนี้สิบเจ็ดแผงค่ะ ก็ ก็รู้สึกว่า ก็ดีแล้วล่ะค่ะ ขนาดนี้คือเรา เรา อยู่ได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ต้องควักไอ้เงิน ให้อาหารเขาก็ จะดูในส่วนตรงนี้ถ้ายังไงก็จะ เพิ่มในส่วนอาหารเขาอีกนะคะ แต่ณตอนนี้คือเขาก็ขึ้นไข่เขาจะขึ้นทุกวันนะคะเนี่ย อันนี้พอให้อาหารเช้าแล้วก็จะร้องเลยอยากออก เราก็จะขังไว้ ขังไว้อีก ประมาณ สามสิบนาทีนะคะนี่ เพราะว่า บางทีเขาก็จะออกไข่อีก เขาก็จะออกประมาณ อย่างทุกวันก็ประมาณครึ่งแผงนะคะนี่ เดี๋ยวจะรอดูวันนี้ค่ะ ถ้าปล่อยเร็วก็กลัวเขาไปไข่ใส่น้ำนะคะนี่ นี่ค่ะ ไข่ก็ยังมาไข่อยู่นะ นี่ค่ะ ก็จะยังมีไข่อยู่นะคะนี่ก็จะขังเขาไว้ก่อน เพราะยังไง ถ้าเขาออกไปก็ จะไปไข่ใส่น้ำเราก็ เอาไม่ได้เขาก็จะขังเขาไว้ค่ะ หลังจากที่กินอาหารเช้าเขาก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะปล่อยเขาออกมาเลยนะคะเนี่ย ในน้ำนี่ก็เริ่มสกปรกแล้วในน้ำเนี่ย นี่ค่ะ หลังจากที่ให้อาหารเช้า เป็ดก็จะมาอยู่ในน้ำนี้แหละค่ะในน้ำที่เราเจาะ แผงโซลาร์เซลล์ให้เขาเล่นนะคะเนี่ย ก็จะมีการถ่ายน้ำอยู่ค่ะ บางทีก็ มีการเบี่ยงน้ำออกไปเพื่อที่จะไม่ให้น้ำสกปรกมากนะคะนี่ แล้วก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ทั้งวันแล้วค่ะพอ พอหิวก็จะขึ้นไปอยู่ไปกินอาหารในคอกที่ ที่เหลือในรางเมื่อตอนเช้านะคะนี่ก็จะกิน คือจะให้ตอนเช้านี่คือ ตอนกลางวันนี่ไม่ต้องให้เลยนะคะเพราะถึง เราจะให้อีกทีก็ประมาณสี่โมงเย็นค่ะเพราะอาหารเขาจะเหลือรางค่ะ เป็ดนี่ณตอนนี้คือเขาไข่ นี่ไข่ เยอะแล้วทีนี้เขาจะไม่ค่อยกินอาหารนะคะนี่ อาหารจะ ระหว่างเป็ดไข่กับเป็ดที่ยังไม่ได้ไข่ในอาหารอาหารเขานี่จะจะรู้เลยค่ะว่าตอนเขาไข่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่แต่ ตอนที่ยังไม่ไข่นี่ อาหารรู้สึกว่าจะหมดเยอะกว่าณตอนนี้นะคะนี่นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการให้อาหารเย็นของเขานะคะเป็ดค่ะ หลังจากให้อาหารเย็นเขาเขาก็จะเดินออกมาอย่างนี้นะคะเนี่ย แทนที่จะเข้าคอกไม่ใช่นะคะเนี่ยเล่นน้ำต่อ นี่ค่ะ รู้สึกว่าจะ ไม่ไม่ไม่ อารมณ์ดีมากเลยนะคะเป็ด ฝูงนี้เนี่ยคือ แม้แต่อาหารเย็นน่ะยังไม่เข้าคอกเลยนะยังกินเสร็จก็เดินออกเลยนะคะเนี่ยเพื่อที่จะอาบน้ำก่อน นี่ค่ะ ประมาณ หกโมงเกือบ ทุ่มหนึ่งเขาก็จะเข้าคอกเองนะคะเนี่ยเราก็จะมาปิดค่ะ หลังจากนั้นก็จะเปิดไฟให้ ให้เขาก็จะมีแมลง มาเป็นอาหารเสริมอีกอย่างหนึ่งนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้เสร็จสิ้นการให้อาหารเย็นแล้วค่ะนี่ ค่ะเดี๋ยวจะไปทำความสะอาดน้ำก่อน เพราะว่าวันหนึ่งเราจะทำประมาณสามครั้งค่ะน้ำ ระบบน้ำ ไอเราจะทำที่กันกั้นไม่ให้เขาลงเล่นน้ำนะคะนี่จะลงได้เฉพาะ หัวค่ะคือจะ หย่อนหัวไปกินได้ค่ะแต่ ให้ลงเหยียบนี่ ไม่ได้ค่ะเพราะแต่ก่อนนี่เขาจะลงเหยียบกันทีนี้น้ำมันก็สกปรกนะคะนี่เราก็เลยจะเอา เข้าแค่ให้ ปากเขาเข้าไปกินแค่นั้นค่ะก็ ส่วนเขาไปเหยียบนี้ไม่ได้นะคะตอนนี้ค่ะ บรรยากาศตอนกลางวันของไอ้เป็ดเจ็ดร้อยตัวของเราก็จะอยู่กันอย่างนี้นะคะนี่ บางตัวก็จะออกข้างนอก บางตัวเขาก็จะอยู่ข้างในอย่างนี้แล้วค่ะ ก็จะออกไข่มาเรื่อยๆนะคะนี่ กลางวันบางวันก็ประมาณครึ่งแผงค่ะ เขาก็จะกินน้ำแล้วก็จะอาหารที่อยู่ติดรางเขาก็จะกินแล้วก็ จะไข่นี่ระบบน้ำของเขานะคะนี่ เราก็จะ ใช้ระบบน้ำอย่างนี้นะคะนี่ จะมีลูกลอยนะคะนี่ ลูกลอย ทำเป็นน้ำกินให้เขาทีนี้ เวลาน้ำ ไอ้ หมดเขาก็จะเติมมาเรื่อยๆนะคะนี่ นี่เราก็จะทำความสะอาดเขา ทำความสะอาด ไอ้วันหนึ่งนี่จะทำประมาณสามครั้งนะคะนี่เพราะว่าเป็ดเขาจะ เอาไอ้พวก เขาจะ ปากของเขาก็จะไปใส่อะไรไปทั่วเนาะทีนี้น้ำเขาก็จะไม่ค่อยสะอาดนะคะเราก็จะล้างอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะ ให้เป็ดของเราเนี่ยสุขภาพดีนะคะ ก็จะทำความสะอาด ไปทุกอย่างนะคะ น้ำก็จะให้เขาสะอาด นี่ค่ะ จะพาไปดูบรรยากาศข้างนอก ความเป็นอยู่ของเขานะคะนี่ วันเขาจะใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้นะคะ ใต้ร่มไม้นะคะนี่ จากที่เขากินตอนเช้าแล้วก็จะอยู่มาออกมาอยู่ร่มไม้อย่างนี้นะคะนี่บาง บางตัวก็อาบน้ำเสร็จก็จะออกมาเซ็ตปีกอยู่ข้าง ในร่มนะคะนี่ วันวันหนึ่งนี่ เป็ดฝูงนี้จะไม่เครียดเลยนะคะนี่อารมณ์ดีตลอดเลย จากไอ้ทุกวัน อาทิตย์นี้เนี่ยเขาจะไข่อยู่ที่สิบห้าแผงณตอนนี้คือขึ้นสิบหกแผงครึ่งแล้วนะคะนี่ ก็รู้สึกดีวันนี้อ่ะ สิบหกแผงครึ่ง พอบ้านเขาว่าเราลงอีก เราลงอีกอีกอีก เราเอาเป็ดมาลงอีกไหมเขาบอกโอ้อะไรจะปานนั้น ไอ้ตัวนี้ก็ยังไม่ถึงเดือนเลยว่าจะลงอีก โรงเรือนหนึ่ง ไม่ คอยดูก่อนเราว่านี่ นี่ค่ะ ค่ะแต่ละวันของการใช้ชีวิตของเขานะคะนี่ก็จะ เล่นน้ำแล้วก็ขึ้นมาข้างบนบกนะคะนี่ อ่า เป็ดฝูงนี้นี่จะมีความสุขมาก เจ้าของก็ไม่ต้องมาดูแลอะไรเขาหรอกค่ะ ตอนกลางวันนี่ก็ เราก็ไม่ได้มา เพราะอาหารเราก็ไม่ได้ให้กินตอนกลางวันนะคะนี่ จะกินทีเดียวก็ ตอนเย็นเลย โอ้ นี่ค่ะ เขาจะอยู่กันอย่างนี้ หลังจากที่อาบ น้ำเซ็ตปีกอะไรก็ขึ้นไปอยู่อย่างนี้นะคะนี่ พอถึงเวลากินตอนเย็นนะเขาจะร้องประสานเสียงกันเลยนะคะเป็ด คงจะหิว ค่ะ นี่ระบบน้ำของเราก็อย่างนี้นะคะนี่เราเบี่ยงออกไปข้างนอกแล้วนะคะนี่ เลี้ยง หอยเลี้ยง เลี้ยงปลานะคะนี่ ฝั่งนี้ค่ะนี่ นี่ค่ะ น้ำที่เราเบี่ยงจาก ไอ้แผงโซลาร์เซลล์ที่ลงให้เป็ดก็จะเบี่ยงน้ำออกมาฝั่งนี้นะคะนี่เลี้ยงปลาไปเยอะแล้วค่ะนี่ ปลาก็ประมาณพันสองพันตัวแล้วนะคะนี่รวมกับหอย หอยก็สองกระชังค่ะก็มีเชอรี่กับ กับหอยปังนะคะนี่ ส่วนในที่ กว้างๆนี้เราก็จะลงหอยหอยจูบนะคะนี่หอยหอยจูบนี่ค่ะนี่ ก็เมื่อวานรู้สึกจะมีแมลงอะไรไม่รู้ค่ะมา มาอยู่ในน้ำเต็มเลยเนี่ยเราก็ จะเอาขึ้นมากินได้เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ เอาแยงไปลงแล้วจะให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ว่ามันเป็นแมลงอะไรเนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่แต่กินได้ค่ะ อร่อยด้วย กินมาแล้วค่ะนี่ เมื่อคืนนี่ช้อนขึ้นมาสองครั้งเองได้เกือบ ได้เกือบครึ่งกิโลค่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูนะคะ ว่ามันเป็นแมลงอะไรค่ะนี่ วันนี้จะพามาดู อาหารเสริมที่ดีสำหรับเป็ดนะคะนี่ หญ้าเนเปียค่ะนี่เราจะปลูกไว้เป็นแนวอย่างนี้นะคะ ค่ะรอบๆคอกเป็ด ไอ้สองข้างนะคะ ถ้าฝั่งนี้หมดเราก็จะไปเกี่ยวฝั่งนู้น แล้วก็จะวกกันไปกันมาอย่างนี้นะคะ ก็มาเขาก็สวยนะคะนี่สวยมากๆเลยทันกินด้วยค่ะหญ้าเนเปียนู้นฝั่งนู้นยิ่งสวยนะคะนี่ เดี๋ยวจะลงมือเกี่ยวก่อนวันนี้